ครับประเด็นเมื่อวานเรายังค้างไว้หลาย ๆ ประเด็นนะครับ ซึ่งเราได้รับทราบเกี่ยวกับความเป็นมาความเป็นไปของ Deep South หรือศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้นะครับว่าเป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ของชายแดนใต้นะครับ ซึ่ง ไม่ได้ทำงานแบบหยิบมือเดียวนะครับแต่มีภาคีเครือข่ายมากมายที่มาร่วมกันสร้างสรรค์นะครับ เพื่อที่จะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราแล้วก็ประเทศไทยโดยภาพรวมนะครับ วันนี้เราจะมีอีกคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนที่มีพลัง และก็มีความสำคัญมากก็คือเยาวชนคนหนุ่มสาวนะครับ
ครับ ครับผม
Deep South มีแนวทางที่จะดึงคนเหล่านี้เข้ามาอย่างไร
คือผมคิดว่านี่เป็นประเด็นสำคัญนะเพราะว่า
ครับ
ถ้าเยาวชน กล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะเรียนรู้เนี่ยมันจะช่วยสังคมได้เยอะ
ครับ
ผมคิดว่าประเด็นนี้เราอาจจะต้อง ให้กลุ่มภาคประชาสังคมหรือผู้นำศาสนา
ครับ
และก็ องค์กรนักศึกษาเนี่ย
ครับ
ต้องมาช่วยกันในการที่สร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าคุณมีหน้าที่ในการที่จะช่วยดูแลสังคมนะ
ครับ
คุณมีหน้าที่ในการที่จะเป็นคนปกป้องสังคมคุณเองนะ
ครับ
คุณจะฝากความหวังคนอื่นมาปกป้องสังคมคุณนี้ไม่ได้นะ
ครับ
คุณจะต้องทำ
ครับ
อย่างในส่วนของผมผมคิดว่าต้นทุนนี้มันมีอยู่แล้ว
ครับ
มีโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามอยู่เป็นหมื่นๆแห่ง
ใช่ครับ
โรงเรียนปอเนาะ
ครับ
มีโรงเรียนตาดีกามีอะไรอันนี้ผมว่าเป็นต้นทุนที่สูงมากนะเป็นต้นทุนที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำงานเพื่อการพัฒนาสังคมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ครับ
งั้นผมว่าประเด็นนี้มันจะต้องมีคนคิดและก็ไปช่วยสนับสนุนเขาให้เขาทำงานด้านนี้อย่างเต็มที่
ครับ ครับ
ผมว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยอันหนึ่งที่จะต้องในกลุ่มเยาวชนจะต้องทำอย่างเร่งด่วนเลย
ครับ
จะต้องทำความเข้าใจกับศาสนาของตัวเองอย่างแท้จริง
ครับ
ไม่ใช่ ศาสนาตามบัตรประชาชนตามทะเบียนบ้าน
ใช่ครับ ครับ
ต้องทำความเข้าใจในศาสนาตัวเองอย่างแท้จริงนะผมว่าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ
ครับ ครับ
คือถ้าเราทำบทบาทตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยผมว่าเรื่องอื่นมันจะจบหมดอะ
ครับ
สำคัญว่าเราเล่นบทบาทนี้จริงจังหรือเปล่าณวันนี้ผมคิดว่าคนอย่างละเลยอยู่นะ
ครับ
เยาวชนยังถ้าเป็นภาษาผมคือเยาวชนในศาลจังหวัดก็ยังมีกลุ่มที่มันหลุดออกไปจากกรอบของศาสนาก็มีอยู่นะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราจะทำยังไงผมว่าอันหนึ่ง ที่ผมคิดว่าสำคัญมากก็คือ ภาคประชาสังคมองค์กรเอกชนทุกหน่วยที่ทำงานในภาคใต้เนี่ย
ครับ
จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับ
ในแผนงานหนึ่งหรือในยุทธศาสตร์หนึ่ง
ครับ
ในการที่จะดึงเยาวชนเนี่ยให้สนใจกับเรื่องปัญหาของตัวเองบ้านเมืองตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
ครับ ครับเพราะคนเหล่านี้ก็คือเป็นอนาคตของชาติ
อันนี้แน่นอนอย่างล่าสุดที่
นะครับ
Deep South กำลังจะทำนี่ก็คือเราทำ photo ถ่ายเป็นช่างภาพ
ครับ
ใน3จังหวัดเราจะเวียนกัน
ครับ
ในการจะไปจัดนิทรรศการเรื่องช่างภาพโดยเอาเด็กๆเยาวชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาถ่ายภาพร่วมกันและถ่ายภาพเสร็จให้เข้ามาแสดงของเขาเองเราจะแสดงตามจุดสาธารณะในพื้นที่ต่างๆดึงเด็กจากโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามดึงเด็กจากเยาวชนในสถานศึกษาต่างๆเนี่ย
ครับ
มาช่วยกันในการมาทำศึกษาเรียนรู้วิธีการถ่ายภาพ
ครับ
แล้วให้เขานำเสนอสิ่งที่เขาถ่ายเองออกไปสู่สาธารณชน
ครับ
อันนี้เป็นการฝึกเขาด้วยในการถ่ายภาพอันที่สองที่ผมว่าสำคัญ
ครับ
Deep South ร่วมกับดีสลาตันนาแดนใต้รวมกับทีวีไทยรายการนักข่าวพลเมืองเนี่ย
ครับ ครับ
โดยสร้างเด็กใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นนักข่าวพลเมืองเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อเขาจะได้เขียนเรื่องเขาเองตัดต่อเอาออกเผยแพร่ไปช่องทาง
ครับ อืม ครับ
ของนักข่าวพลเมืองไปสู่สาธารณชนอันนี้ที่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ครับ
ซึ่งมันทำได้เยอะ
ครับ
และอีกอันนึงเนี่ยเราพยายามจะร่วมกับ องค์กรทางวิชาชีพด้านสื่อสารมวลชน
ครับ
เอาเด็กคนใน3จังหวัดชายแดนที่สนใจเรื่องการสื่อสารเนี่ยมาอบรมการเขียนข่าวการทำข่าวการถ่ายภาพ
ครับ ครับ ครับ
ออกไปสู่สาธารณชนเพราะว่าเขาขาดทักษะแต่เขามีความตั้งใจอยากสื่อสารเรื่องของเขาอันนี้เรากำลังเริ่มทำอยู่ตรงนี้อยู่มากครับคือผมคิดว่าสื่อเนี่ยมัน
ใช่ฮะ ใช่
โดยหน้าที่มันต้องทำงานเรื่องอีเวนต์อยู่แล้ว
ครับ
เรื่องปรากฏการณ์
ครับ
ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
ครับ
แต่โดยอันหนึ่งที่สื่ออาจจะขาดไปในพื้นที่คือเรื่องของ movement
ครับ
เรื่องการเคลื่อนไหว
ครับ
อันนี้มันจะต้องเป็นหน้าที่ของสื่อทางเลือก
ครับ
สื่อทางเลือกในความหมายผมก็คือดิฟเซาศูนย์อิสราศูนย์ข่าวอามาน น้องๆสื่อมวลชน
ครับ
จะต้องทำเรื่องการเคลื่อนไหวในพื้นที่ที่เห็นอยู่ทุกวันเนี่ยไปถ่วงดุลข่าวสารกระแสรายวัน
ครับ ครับ
อันนี้เป็นหน้าที่ตรงคุณจะไปบอกสื่อว่าเฮ้ยคุณต้องเสนอเรื่องนี้นะเป็นไปไม่ได้
ครับ ครับ
งั้นหน้าที่ของคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และคนที่ทำงานสื่อทางเลือกหรือสื่อสันติภาพจะต้องทำข้อมูลข่าวสารไปถ่วงดุลสื่อกระแสหลักว่าถึงแม้ในสถานการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
มันมีสิ่งที่ดีงามอยู่ในพื้นที่เยอะนะ
ครับ
ที่ยังไม่ได้ถูกนำเสนออันนี้คือหน้าที่โดยตรงของคนในพื้นที่ที่จะต้องนำเรื่องนี้มาเสนอไปสู่สาธารณชนไปถ่วงดุลข่าวสารสื่อกระแสหลักเพื่อให้คนเกิดความรู้สึกว่าไม่ใช่มีแต่เรื่องของเหตุการณ์รายวันอย่างเดียวมีเรื่องอื่นอยู่ด้วยแต่ถามว่าเหตุการณ์รายวันนี้จำเป็นต้องรายงานไหมสำหรับผมจำเป็นต้องรายงานเพื่อให้สังคมได้ตระหนักรู้ว่าสถานการณ์ภาคใต้มันรุนแรงจริงนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งที่จะไปถ่วงดุลเนี่ยมันควรจะทำยังไงเช่น
ครับ
วัฒนธรรมของคนในพื้นที่
ครับ
ความเป็นอยู่ชีวิตจริงของคนในพื้นที่
ครับ
การประกอบอาชีพในสถานการณ์ที่มันแบบนี้คนมันทำปรับชีวิตไปอย่างไรอันนี้อาจจะต้องใช้สื่อกระแสหลักไปถ่วงดุล
ครับ ครับ
ผมว่าอาจจะต้องทำ
ดิฟเซาท์มองยังไงนะครับว่าพื้นที่ของสื่อในบ้านเราเนี่ยมันยังมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
คือผมคิดว่าพื้นที่ของสื่อยังมีเยอะนะ
ครับ
แต่ณวันนี้สื่อมันยังนำเสนอเรื่องของอีเวนต์เนี่ยเรื่องของปรากฏการณ์
ครับ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องแก้ปัญหาภาคใต้ให้ได้คือสื่อต้องกล้านำเสนอความรู้
ครับ
เนี่ย เสนอความรู้มากกว่าความเห็นเพราะภาคใต้มันเป็นเรื่องของความรู้นะ
ครับ
เรื่องมลายูเรื่องความเป็นปัตตานีเรื่องความเป็นอิสลามมันเป็นเรื่องความรู้ล้วนๆเลยนะแต่ถ้าเสนอความเห็นมากเนี่ยมันจะมีปัญหาแต่ถ้าเราเสนอความรู้ไปร้อยคือถ้าเสนอความเห็นต้องมีความรู้ไปร้อยให้มันสมดุลกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
คนจะได้เข้าใจ
ครับ
อันนี้ผมว่ายังน้อยมากในพื้นที่ของสื่อ
โครงสร้างของสื่อในจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับทางดิฟเซาท์มองยังไง
คือผมว่าโครงสร้างของสื่อมันยังเป็นโครงสร้างของสื่อมันก็เหมือนกับโครงสร้างทั่วๆไป
ครับ
หมายความว่า ข้างบนเป็นคนตัดสินใจ
ครับ
เราเองก็ต้องทำงานตามที่ข้างบนเป็นคนกำหนดประเด็นมาให้เรา
ครับ
งั้นผมคิดว่าต่อไปข่าวสารเรื่องภาคใต้มันจะต้องเปลี่ยน
ครับ
คนที่ทำงานด้านสื่อเมื่อมีทักษะมีความคิดเขียนหนังสือดี
ครับ
คุณสามารถกำหนดประเด็นจากพื้นที่ไปได้
ครับ
ไม่ใช่ให้กรุงเทพกำหนดประเด็นอย่างเดียว
ครับ
อันนี้สำคัญอันที่สอง คนทำงานสื่อต่อไปเนี่ยคุณจะต้องรู้จักการเขียนสังเคราะห์เบื้องหน้าเบื้องหลังของเหตุการณ์ไม่ใช่รายงานเฉพาะข่าวสถานการณ์อย่างเดียว
ครับ ครับ
อันนี้ผมว่ายังมีน้อย นี่สื่อในพื้นที่อาจจะต้องทำเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นเพื่อไปถ่วงดุลข่าวสารกับสื่อกระแสหลัก
ครับ ครับ จรรยาบรรณของสื่อที่มาทำในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับควรเน้นตรงไหนครับ
คือผมคิดว่าการมาทำงานข่าวใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คุณปฏิเสธไม่ได้สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือความเป็นประวัติศาสตร์ของพื้นที่
ครับ
ความเป็นคนมาลายู
ครับ
ความเป็นคนที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามเพราะเรื่องนี้มันเป็น
ครับ
โครงสร้างพื้นฐานที่มันแน่นอยู่ใน3จังหวัด
ครับ
คุณจะมารายงานแบบข่าวปกติคงจะยาก
ครับ
เพราะว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอาชญากรรมเกินปกติ
ครับ
ถ้าสื่อไม่มีความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้การรายงานข่าวอาจจะเกิดความผิดพลาดได้
ครับ
คนไทยเชื้อสายมาลายูมีประมาณ2ล้านกว่าเนี่ย
ครับ
เขาเป็นคนกลุ่มน้อยในประเทศไทย
ครับ
แต่ถ้าดูใน3จังหวัดเขาเป็นคนกลุ่มใหญ่
กรมใหญ่
ถ้าจับความเป็นมาลายูเนี่ยเขาเป็นคนกลุ่มใหญ่ในอาเซียนนะแต่ถ้าจับความเป็นศาสนาอิสลามเขาเป็นคนกลุ่มใหญ่ของโลกนะ
ครับ ครับ
งั้นประเด็นแบบนี้ที่ผมว่า สื่อจะต้องเรียนรู้
เสน่ห์อีกประการหนึ่งที่ทำให้ตลาดสดเทศบาลเมืองปัตตานีมีความน่าสนใจมากขึ้น คือภาพของสามล้อถีบที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ ที่สำคัญพาหนะชนิดนี้ยังคงได้รับความนิยมจากชาวท้องถิ่น เพราะสามารถบรรทุกของได้มาก ยิ่งไปกว่านั้นในยุคที่น้ำมันแพงขึ้นเช่นทุกวันนี้ การหันมาใช้สามล้อถีบยังเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ช่วยชาติประหยัดพลังงานและลดมลพิษให้สิ่งแวดล้อม ทั้งยังสามารถสร้างอาชีพให้กับคนที่นี่ได้อีกด้วย
เมื่อเรียนรู้เมื่อไหร่เนี่ยการรายงานข่าวมันจะทำให้เกิดประโยชน์กับตัวสื่อเอง
ครับ
และมันจะเกิดประโยชน์ต่อประเทศไทยโดยส่วนรวมเองด้วย เอาจุดแข็งตรงนี้มาเป็นประโยชน์ในการมองเรื่องภาคใต้
ครับ ครับ สื่อมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างสันติสุขได้อย่างไรครับ
ผมว่าช่วยได้มากนะ
ครับ
คือถ้าหลักของ Deep South เนี่ย อันแรก ใช้ความรู้ไปเคลื่อนเครือข่าย
ครับ
นะ ใช้สื่อ ไปเคลื่อนสังคมชายแดนใต้
ครับ
แล้วก็อันที่สาม หน้าที่ของ Deep South อันที่สามก็คือทำหนังสือเฉพาะกิจเรื่องประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงให้เป็นประเด็นสาธารณะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราทำอันที่สี่ใช้งานวิชาการใช้งานวิจัยมาเป็นประโยชน์เพื่อทำความเข้าใจ ในปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
นี่คือหลักที่เราทำ
โดยตัวของมันเองเนี่ยสื่อไม่ใช่เป้าหมายแต่ว่าเป็นเครื่องมือใช่ไหม
เป็นเครื่องมือ
เป็นเครื่องมือในการที่จะนำข้อเท็จจริงเสนอต่อสาธารณชนนะครับ
ถูกใช่ สื่อเป็นเครื่องมืออย่างเดียวแต่ว่าเครื่องมือของสื่อคือมันต้องใช้ความรู้ไปเคลื่อนสังคมชายแดนใต้ครับ
ครับ ครับ ครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้องค์ความรู้นั่นคืออวิชชา
แน่นอน
อวิชชากับความรู้สึก
มันทำให้คนมีความรู้สึกไม่ดี
ครับ
เพราะพอคนตัดสินด้วยความรู้สึกไม่ได้ตัดสินด้วยความรู้ไม่ได้ตัดสินด้วยข้อมูลเนี่ย เรื่องความขัดแย้งมันจะยิ่งห่างออกไปอีก
ครับ
งั้นถ้าใช้ ความรู้ใช้ฐานข้อมูลมาตัดสินปัญหานะ ความขัดแย้งมันจะยิ่งค่อยๆขยับเข้ามาอารมณ์มันจะไม่เกิดขึ้นไง
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ถ้ามันฟังแล้วมันใช้ความรู้สึกนะอารมณ์มันเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานับถอยหลังก็6 ปีกว่าแล้วนะครับ
ครับ
ที่ยังอยู่ในสภาวะอย่างนี้นะครับ มีส่วนในการที่จะช่วยคลี่คลายยังไง
ผมคิดว่าสังคมมาลายูใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องกลับมาทบทวนตัวเองเหมือนกันนะ
ครับ
ทบทวนตัวเองว่า6 ปีมานี้เราใช้พลังศักยภาพเราในการทำความเข้าใจกับรัฐบาล มากหรือยังอันนี้ข้อแรก
ครับ
ข้อที่2ผมคิดว่าสังคมมาลายูใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องหาผู้นำกล้าที่จะพูดกับรัฐบาลว่าสิ่งที่ทำต่อไปนี้เนี่ย ที่ควรจะทำยังไง1 2 3 4 อันที่3ผมว่าภาคประชาสังคมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องกล้านำเสนอข้อมูลที่ให้รัฐบาลเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนขบวนทัศน์ใหม่ๆในการแก้ปัญหาภาคใต้ได้
ครับ ครับ ครับ
คือถ้ายังอยู่แบบเดิมเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์
ครับ
คือมันคนก็ยังตายแล้วบอกว่าระบบการกระจายอำนาจดีอยู่มันก็ไม่แก้ปัญหาเรื่องความรุนแรง
ครับ ครับ
รัฐบาลก็บอกวิธีการที่กำลังทำอยู่ตอนนี้มันถูกต้องแล้ว
ครับ
แต่ก็แก้ปัญหาความรุนแรงไม่ได้ผมคิดว่าอันนี้รัฐบาลและก็คนในพื้นที่เนี่ยมันจะต้องจากข้างบนข้างล่างมันต้องมาชนกันให้ได้นะ
ครับ
คือถ้ามันไม่ชนกันเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาแนวทางใหม่ๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น
ครับ
ผมว่ามันต้องหาวิธีใหม่ๆคือถ้ายังอยู่แบบเดิมผมว่าชาวบ้านเดือดร้อน
ครับ
คือคนอยู่ตรงกลางมันจะมีปัญหางั้นรัฐบาลควรจะเรียนรู้บทเรียน จากประเทศอื่นบ้าง
ครับ
ถามประเทศข้างเคียงบ้าง
ครับ
ถามคนทุกฝ่ายบ้างผมว่าอันนี้สำคัญคือที่ผ่านมาเนี่ยถ้ายังใช้วิธีแบบเดิมยังคิดแบบเดิมนะ ผมว่ามันไม่ตอบโจทย์
ครับ
มันจะและคนมาลายูเองเนี่ยต้องกลับมาทบทวนและกล้าที่จะบอกรัฐบาล
ครับ
คือถ้าเราไม่กล้าเนี่ยคือเรื่องนี้เนี่ยคนอื่นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ต้องตัวคนในพื้นที่เองต้องกล้าจะมาเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมบอกว่าต้องกล้ามาทำหนังสือพิมพ์เอง
ครับ
ต้องกล้าที่จะมาบอกว่าเฮ้ยไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะที่ถูกต้องคืออย่างนี้
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องที่สามารถพูดได้
ครับ
ยกเว้นว่าเราจะกล้าพูดหรือเปล่า
ครับผม ท่านผู้ชมครับนี่คือแนวความคิดกระบวนทัศน์และงานนะครับของนักข่าวท้องถิ่นนามมูฮัมหมัดอายุประธานนะครับซึ่งความแหลมคมที่เหลาจากประสบการณ์จริงนะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วเราทั้งสองต้องขออำลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ